เลี้ยงพ่อแม่จนตัวเองย่ำแย่เป็นบาปไหม สาธุชนผู้เจริญในธรรมทั้งหลาย วันนี้อาตมาขอชวนทุกท่านมาพิจารณาในธรรมะที่ลึกซึ้งและไกลตัวเรายิ่งนัก นั่นคือคำถามที่หลายคนเผชิญอยู่ในใจ โดยไม่กล้าพูดออกมาว่า อาตมาเลี้ยงดูพ่อแม่จนไม่มีจะกินเลยนะ อย่างนี้บาปไหม หรือบางคนก็ว่า ถ้าเรารักพ่อแม่มาก แต่ชีวิตเรากลับพัง พระพุทธเจ้าจะว่าอย่างไร ฟังให้ดีนะโยม เลี้ยงดูพ่อแม่เท่ากับบุญใหญ่หลวง ในธรรมบทพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดบำรุงบิดามารดาอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าบูชาพรหม เพราะพ่อแม่เปรียบเสมือนพรหมของลูก เป็นผู้ให้กำเนิด ให้อาหาร ให้การศึกษา และให้ชีวิตนี้กับเรา เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูท่านด้วยความกตัญญูจึงเป็นบุญที่แรงนัก แรงยิ่งกว่าการไปกราบพระพุทธรูปหลายร้อยองค์เสียอีก แต่บุญนี้ต้องมีปัญญากำกับ เพราะพระพุทธองค์ก็ทรงสอนเรื่องทางสายกลาง อะไรที่เกินพอดี แม้จะด้วยเจตนาดี ก็อาจกลายเป็นความประมาทได้ ถ้าโยมเลี้ยงพ่อแม่จนตัวเองเจ็บป่วย จิตตก ไม่มีปัจจัยจะเลี้ยงลูกหรือเลี้ยงชีวิต บุญก็ไม่เต็ม เพราะตัวเองก็กำลังทุกข์ และคนที่ทุกข์ย่อมช่วยใครได้น้อยลงทุกที การทำบุญที่ดีไม่ใช่การเผาตัวเองให้หมด แล้วเรียกว่าสละ แต่เป็นการให้จากใจที่อิ่ม ไม่ใช่ใจที่ฝืน วิธีเลี้ยงพ่อแม่อย่างไม่หลุดทางธรรม ให้เท่าที่เรามีกำลังจะให้ ไม่ใช่ให้หมดใจแล้วหมดตัว พูดกับพ่อแม่ด้วยเมตตาและความจริง ไม่ต้องกลัวท่านจะเสียใจ ถ้าเราพูดด้วยความเคารพและจริงใจ วางแผนอนาคตไม่ใช่แค่พรุ่งนี้ การดูแลที่ยั่งยืนต้องมีสติและรู้ขีดจำกัด เติมบุญให้ตัวเองด้วย เพราะใจที่มืดจะให้แสงสว่างใครไม่ได้ สรุปธรรม เลี้ยงดูพ่อแม่บุญแน่นอน เลี้ยงจนตัวเองทุกข์ทรมาน โดยไม่ใช้ปัญญา การประมาทไม่ใช่บุญแท้ บุญที่แท้จริงไม่ควรทำให้เราหมดแรง หมดใจ หรือหมดอนาคต แต่ควรทำให้เราเจริญทั้งทางใจและทางชีวิต พ่อแม่ท่านก็อยากให้ลูกมีสุข มีศักดิ์ศรี ไม่ใช่ทุกข์ทนเพื่อท่านจนหมดทาง ขอให้ทุกท่านมีปัญญาในความกตัญญู เลี้ยงด้วยใจที่อิ่ม และดำรงชีวิตด้วยธรรม สาธุ